สวัสดีครับ สวัสดีช่อง NK สายล่านะครับ วันนี้ จะมาเปลี่ยน regulator เนาะกับเจ้า M4 ตัวนี้ครับผม นี่ คือเหล็กตัวเนี้ย เป็นเหล็กของเจ้ามินิเนาะก็เลยจะเปลี่ยนใส่ กลับมาใส่ตัวเดิมตัวนี้ครับ ก็คือว่าก่อนหน้านี้ ผมเรียงแหวนตัวนี้ มันยังตัดได้แค่1,700ครับ ไม่ถึง 2,000 เนาะพอดีผมต้องการ 2,000 อันนี้ผมมาเรียงแหวนใหม่ ก็ให้มันได้ตัดอยู่ที่ 2,000 ครับก็เรียงเรียบร้อยแล้ว เหล็กตัวนี้ตัดอยู่ที่ 2,000 ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็ตัดอยู่ 2,000 เหมือนกันแต่มันมีอาการไหลนิดหน่อย ลองเทสแล้ว ปล่อยลมไม่ค่อยนิ่งครับตัวนี้ ก็เลยเปลี่ยน มาจะใส่ตัวนี้แทน นี่ครับพอนี้ผมปล่อยลมต่อถังเรียบร้อยแล้วเนาะ ปล่อยลมต่อถัง เรียบร้อย ก็จะ เอาเกจ ตัวนี้ มันเป็นของ เหล็กตัวนี้ครับ ก็ จะมาเปลี่ยนใส่ แทนตัวนี้ครับเพราะว่า ตัวนี้มันวัดไม่ละเอียดเนาะเพราะว่าเกจตัวนี้มันเป็นของ ติดตัวโหลดตัวนี้มาแล้ววาล์วตัวนี้มาอยู่แล้ว ก็จะเปลี่ยน ดูครับมันวัดไม่ละเอียดครับเวลาเล็กมันตัดเนาะมันดูไม่ละเอียดครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกจตัวนี้แทนเพราะขนาดน็อตมัน M10 เท่ากัน ลองเปลี่ยนดูครับ จะเสียหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูตูดครับ แปลกๆน่าจะใช้ได้อยู่ครับเพราะถอดจากอันเดิมก็ใช้ได้อยู่ เนี่ยครับ ถังมันมีความชื้นหน่อยๆนะครับเพราะว่าผมปล่อยอากาศ ปล่อยให้ลมมันออกไวเนาะมันก็จะมีความชื้น เข้ามาทำให้มีไอน้ำครับ ทำให้ถังมันชื้น เดี๋ยวมาดูกันครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะก็แค่ใส่เข้าไปครับ ใส่ลิ้นเข้าไป วันนี้ผมโห ใช้เวลานานครับกว่าจะตั้งได้เนาะ เรียงแหวนตัวนี้14นะครับ เพราะว่า14แหวน14แหวนเนาะมีอยู่ข้างในแหวนสปริงครับในเล็กตัวนี้14ตัว ผมก็สลับเปลี่ยนเรียงไปอันนี้พอเพิ่มแหวนมันมีตัว บางผมมีอยู่แล้วเนาะเพิ่มแหวนตัวบางเข้ามา คนมันตัด 2,000 พอดีเป๊ะเลย ก่อนถ้าแหวนมันเรียง14ตัวพอดีมันจะอยู่ที่ 1,800 ครับ 1,800 เป๊ะเลย กับเล็กตัวนี้ ก่อนหน้านี้มาเรียงได้แค่ 1,700 เอง พอตัดพันเอาแหวนบางแหวนรองครับมาเพิ่มมาวางอีกตัวหนึ่งมันก็จะตัด 1,800 เป๊ะเลย เฮ้ยไม่ใช่ 2,000 เป๊ะเลยครับ <coughs> เท่าที่ต้องการเลย เดี๋ยวมาประกอบกันครับ ก่อนอื่นผมก็จะเอาเทปพันเกลียวมาพันก่อนนะครับ เกลียวตัวนี้ มีคราบอะไรอยู่ข้างในครับ ไม่รู้ว่ามีคราบอะไร เดี๋ยวผมลองแคะดูก่อนครับ พันเรียบร้อยครับ <coughs> พันเรียบร้อย ก็ข้างในมันจะมีซูเปอร์ลีนรองอยู่เนาะเดี๋ยวขันครับ นี่ครับซูเปอร์ลีนอยู่ข้างใน การลมย้อนกลับนะครับมันจะอยู่ด้วยซูเปอร์ลีนนะ เดี๋ยวมันขันเข้าไป ตัวนี้ผมจะใส่เพื่อ ให้มันละเอียดขึ้นนะครับ เพราะว่า เกจเดิมมันไม่ละเอียด ทำให้เรา ดูเวลาลมตัดหรือเหล็กไหลเนี่ยมันทำให้ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ขันพอตึงๆมือครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ขันเรียบร้อยเนาะ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาประกอบถังกันต่อครับ ใส่เหล็กเข้าไปครับ เหล็ก โอลิงผมก็จะชโลมน้ำมันเนาะ น้ำมันให้มันลื่น ไม่ต้องแน่นมากครับพอตึงๆมือไม่ให้มันรั่วพอ ประกอบถังครับ เรียบร้อยเนาะผมก็ประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวมาเติมลมกันครับ ลมก็จะเติม เช็คดูก่อนว่ามันมีอาการรั่วของเล็กหรือว่าลมรอบๆหรือเปล่าเนาะเติมสัก ประมาณ 2,000 ครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เช็ครอบแรก ถ้ามันไม่มีอาการรั่วแล้วก็ค่อยเติมไปเพิ่มไปเนาะโอเคครับ เดี๋ยวผม ขอเติมลมก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เติมลมไปอยู่ประมาณ 1,600 เนาะ 1,600 เดี๋ยวผมจะรอสัก ครึ่งชั่วโมงก่อน ว่าลมมันยุบหรือเปล่า ถ้าลมไม่ยุบเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเติมขึ้นไปให้เกินประมาณ 3,000 เนาะแล้วมาดูว่าเล็กมันจะตัดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอชมต่อเนาะโอเคอันนี้ผมจะลองเฝ้าดูก่อนว่า ลมมันจะรั่วจุดไหนหรือเปล่า เจอจุดเกตถ้ามันมีอาการยุบของลมนี้ ก็จะมีจุดรั่วแล้วผมจะหาจุดรั่วครับ หาจุดรั่วก่อน มันก็จะมีไม่กี่จุดเนาะ ที่ว่าลมมันจะรั่ว เพราะว่ามันจะมีจุดนี้ที่ขันเกจเข้าไปจุดหนึ่ง แล้วก็ จุดตรงเนี้ยไม่รั่วอยู่แล้วเกจตรงนี้ เพราะว่าผมเช็คแล้วไม่รั่ว แล้วก็จะมีแค่จุดตรงนี้ ตรงถังก็ไม่น่าจะรั่วครับเพราะขันแน่นแล้วตรงนี้มันออกจะหลวมๆหน่อยช่วงรอยต่อระหว่างข้อต่อกับ เหล็กเนาะมันจะมี มันอาจจะหลวมหน่อย ลิงก์มันอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่ถ้ามันรั่วเนาะ ก็หลักๆเลยคือตรงนี้ครับเกจที่ผมขันไว้ นะขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก็ขันพอตึงๆมือเนาะ ถ้ามันไม่รั่วก็เดี๋ยวมาเติมลมต่อครับ ให้ถึง 3,000 แล้วมาดูว่าเหล็กตัวนี้มาตัด ลมอยู่ถึง 2,000 ไหม อย่างที่ผมตั้งไว้หรือเปล่า โอเคครับรอติดตามชมครับ จากที่รอไปสักพักนะครับ ลมก็ยังอยู่ เท่าเดิมเนาะเดี๋ยวมาเติมกันให้ถึง 3,000 PSI เดี๋ยวมาดูเล็กกันครับว่ามันตัดหรือเปล่า โอเคครับผม ครับผมก็เติมไปประมาณ 3,000 แล้วเนาะนี่ครับเกจขึ้น 3,000 ละ 1,000 2,000 3,000 เนาะ ไม่ชัด 3,000 แต่ ลมที่ตัด อยู่ประมาณ 2,000 2,000 2,800 ครับ แต่ผมใส่ 2,800 2,900เฮ้ยไม่ใช่ 1,800 1,900ครับ แต่ผมใส่ตอนเทสเล็กวาล์วตัวนี้ มันตัด 2,000 นะ กับวาล์วตัวนี้ครับ เกจมันน่าจะวัดไม่เท่ากันเนาะเพราะเกจตัวนี้มันตัด 2,000 แต่พอมาเปลี่ยนมาใส่เกจตัวนี้ มันตัดแค่ 1,800 ก็เลยไม่รู้เลยว่าเกจอันไหนตรงไม่ตรงนะครับ แต่ก็จะลองเล่นประมาณนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวมา test ดูว่าลูกมันจะวิ่งเท่าไหร่เนาะโอเค มาตอนนี้ใส่ตัดลมเปลี่ยนเกจเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเล็กเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูว่าลูกมันจะวิ่งเท่าไหร่ครับโอเคครับผม โอเคอันนี้ผมจะวัดหน่วยเป็นฟุตนะครับ เดี๋ยวมารอชมครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันอีกรอบนะครับ ลูกที่หนึ่งนะครับ 914 913ลูกที่สอง 914 911อันนี้ตกลงมาครับจะเป็นเหลือ906เนาะ909 910 905 โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่เนาะ ไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องลองดูกลุ่มอีกทีหนึ่ง ต้องลองเช็คกลุ่มอีกทีครับ ว่ามันจะนิ่งเปล่า ลูกวิ่ง900ก็ โอเคครับ ถือว่าแรงอยู่ เดี๋ยว มาเซตสปริงอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะโอเคครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้เนาะช่อง NK สายล่าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาก็จะมาให้ FC ดูเนาะ